สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่สอนสมบูรณ์ใช่ไหมอยกคกันทุกคนอ๋อเรียกาตาเรียกาตาเรียกคาตาสมบูรณ์ชิพ่าทุกคนมาสุ้มหามเนี้ยซุ้มไปเอาไปขายไปอื่นเนาะทุกคนมืออื่นมัดเซาเดี๋ยวเขาลงตลาดเดี๋ยวมาสุ้มกันเลยเนาะอันนี้พริกแม่เนาะหอบหนึ่งเนาะได้สิพริกกลับไปคืนเนาะทุกคนสมกันไปกั็มาเนี่ยเพราะว่าห่อมมันมันอ่อนโผล่เนาะห้าวกา เราเอาห้ามตตัวมันแก่มาใส่น,นอๆๆนตะกุนสมสมสมใช่ไหมเกันเดี๋ยวสมวกคนเราตะกุนแต่เผาปิดปากไงโจงไม่แต่มจีห้ามเลยตะกุนเดี๋ยวหาสมกลับมาคึ้นนอนตนะกุนขีเขาแดีวมุงหนึ่งนี่นะทุกคนเด็ก็ห้าสมกลิ่นก็ไปก็มาอีานี่เล้นะทุกคนให้มันให้มันเผากันเนาะ จะเป็นห้ามมูแล้วทุกคนห้าเกลือมูโอ้โหพี่เล่าห้องซ้มเด่วนี่ฮะกันหายใส่ก,กระสอบไว้แล้วทุกคนเนาะหายใส่ก,กระสอบอื่นอาไปจะเศรา ท,ทีีนจะเป็นห้ามูห้ามูคลายอยู่กิโลกิโลหนึ่งสองพันกิโลเป็นใช่ 5, กิโลหนึ่งสองพันกิโ ข้าวตัวนี้มันซื้อเข้ามาแล้วทุกคนแบบเวลาเข้ามาซีเขานักวันนี้เขากับคล้ายหำไปน้องเขาก็ซื้อไว้ซื้อโรคพันแปดแล้วทุกคนซื้อพันแปดมาคล้ายสองพันแต่กำไรอยู่สองดอยสองดอยกิน không chị ngay nữa mẹ tít bố mẹ mẹ tít được nữa mẹ tít nữa tên tít ở nhật đáp

นักก็สอบเขานักก็สอบต่ออีกวะฮะไม่ไม่พราหัวฝู ทุกคนเฮ้ยเราหลังพักผ่อนก่อนแป๊บหนึ่งเนี่ยเนี่ยมืงงว่ายังนงอเขามากกิดขาวาเนี่ยบมืออื่นเนี่ยเมืออื่นสิพาทุกคนไปไปค่ายขี้ห้ามที่ตลาดน้ำเล้วพาทุกคนไปรอตลาดบมืออื่นไปรอตลาดแล้วก็ไปค่ายขี้ห้ามนำ้ำเดี๋ยวไปเบิกน้ำกันนะว่าสิค้าดีปะ มึงมังเสาร์ก่อนหมดเลยลูกตลาดจีวันเทามันเปิดตลาดแบบตลาดนัดเน,นาะนทุกคนทุกทุก,ทก,ทกบ้านเสาร์คนมาได้คนขายก็ได้คนซื้อก็ได้นะหอนอยังนั่งพักผ่อนนิดนึงแล้วก็ไปไห,ยออหายเดี๋ยวก็ส่งต่อยเนาะทุกคนเนาะเยัยเดี๋ยว ไปกันเด้อทุกคน,นเด้อบ่มีอีหยังม่หายห่างให้ทุกคนเบิ่งได้ก็สิไปเด้อบัดนี้เนาะทุกคนเนาะบ๊ายบายเด้อทุกคนเด้อ